Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
หมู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 พี่น้อง วันนี้จะทำอาหารฝรั่งเนาะนี่ก็เป็นเนื้อหมูเด้อพี่น้องค่ะนี่ก็สิเฮ็ดอาหารฝรั่งแต่ขั้นแรกต้องเลาะเอาอันนี้มันออกเนาะเอ็นมันนี่พี่น้องฝรั่งบ่มักกินเด้อเอ็นมันเหนียวนี่ฮะก็สิเลาะตัวนี้ออกเนาะพี่น้องค่ะเอาเอ๊ะเดี๋ยวค่ะอยู่บ้านบ่ได้ออกไปหาถ่ายคลิปเพราะว่าฝนมันบ่ตกบ่มีเห็ดเก็บบ่มีผักเก็บพี่น้องเอ้ยเหงาเหงาเหงาอยู่บ้านค่ะหาแนวเฮ็ดเนาะเฮ็ดกับข้าวแลงก็สิถ่ายคลิปกับข้าวแลงนี่ล่ะเนาะเอาพี่น้องค่ะเดี๋ยวเบิ่งนำกันเด้อค่ะเอ้ยเอาอีกแล้วเฮ็ดอาหารฝรั่งสว่าเนาะสวัสดีพี่น้องจาก SL life style Denmark ก็อยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวแลงให้คุณสามีเด้อพี่น้องเอาอันนี้ก็สิเฮ็ดหมูเนาะอันเละเอาอันนี้มันออกก่อนนี่อันแนวนี้เนาะต้องเลาะออกเด้อพี่น้องค่ะเลาะออกเลาะออกเลาะออกแล้วก็ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวค่อยเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องค่ะเบิ่งบ่เบิ่งบ่เฮ็ดกับข้าวอาหารฝรั่งอีกแล้วพี่น้องเฮ็ดสลัดกินสลัดกินลดความอ้วนแล้วก็มาเติมความอ้วนจักหน่อยเนาะว่านำบ่พี่น้องค่ะเอาเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งจะทำจังใด เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็มาเคาะเนาะ ป๊อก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 จังซี่ล่ะ นี่ค่ะ อาหารฝรั่งเขาก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้องค่ะ <laughs> กลับข้างเนาะกลับข้างแล้วก็ทุบคือกันพี่น้อง ทุบ นี่ก็เป็นสเต็กหมูสเต็กหมูเด้อพี่น้อง เป็นไงมาทีนี้ เสร็จแล้ว เนาะ ดูขั้นตอนต่อไปเด้อพี่น้องค่ะ หอม เฮาก็สิมาซอย ซอยหอม เจียว เนาะ เหลืออยู่หน่วยเดียวพี่น้องเอ้ยเหลืออยู่หัวเดียวเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง มันบ่พอได้นี่หัวเดียว เพราะว่า เวลาผัดอัน เจียวแล้วมันยุบเนาะเหลืออยู่หน่วยเดียว อันฝรั่งเขาสิกินกับ สเต็กอันนี้แหละสเต็กหมูนี่เนาะ หลาย หัวเดียวบ่พอโอ้เฮ็ดได้บ่ได้ออกไปซื้อของ ฮ้อนฮ้อนอากาศ ดำเบิดแล้วพี่น้องย่างคราวเดียวไหม้เบิด ต้องระวัง แดดแห้ง ข้างนอก เห็ดก็บ่เกิด นอกค่ะ บ่ได้ไปเก็บเห็ด หอมหัวเดียวบ่พอเด้นี่แฟนเพิ่นสิแวะซื้อของมาให้บ่น้อ แต่ว่าเฮาเฮ็ดไว้ก่อนเนาะ ว่านำบ่พี่น้อง อันนี้ต้องแยกถิ่มต่างหากเด้อพี่น้องพวกพลาสติกพวกอิหยังเศษอาหารต่างหากเนาะ เมืองนอก ขยะนี่หลายถุง พลาสติกต่างหากกระดาษต่างหากขวดต่างหาก โอ้ยยุ่งยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหลายถุง เนาะ พลาสติกก็ต้องแยกแยะออกเบิดออกจากกัน ไปร่วมกันบ่ได้เด้อค่ะ พลาสติกกับกระดาษกับเศษอาหารเศษอาหารก็สิมี เราใส่ ถังเศษอาหารต่างหากแน่นอน เนาะ มาแล้วบ่ล้างกัน เห็นป่ะพี่น้อง บ่พอดอกเพราะว่า เจียวแล้วมันยุบมันเหลือหน่อยเดียวเนาะ เห็นไหมพี่น้อง ใส่ไว้นี่ก็เนาะ ใส่ตู้เย็นไว้ ยังบ่ถึงเวลาเฮ็ดแต่นี่เฮ็ดเตรียมไว้ซื่อๆพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวใกล้ๆแฟนสิมาก็สิลงมือเนาะ เอาเดี๋ยวก็เบิ่งต่อพี่น้องค่ะ